สวัสดีค่ะ สาวผู้ไทยสะใภ้อเมริกาค่ะ วันนี้จะพามาดู ต้นผักที่ปลูกไว้นะคะ เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ มีผักไทยแล้วก็ผักฝรั่งก็มีนะคะ อันนี้หน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รอบๆบ้านแล้วก็ผักที่ปลูกไว้ด้วยค่ะ ไม่ต้องตกใจสีปากนะคะ ทาสีให้เข้ากับวันฮาโลวีนค่ะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่งบริเวณ บ้านของแฟนนี่จะแบบพื้นที่เยอะมาก บริเวณหน้าบ้านนี้ก็สามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะคะ แล้วหมู่บ้านของแฟนก็จะแบบเงียบสงบน่าอยู่ แล้วก็ ค่อนข้างสะอาดสะอ้านค่ะ ดูบริเวณรอบๆบ้าน อันนี้พื้นที่หน้าบ้านนะคะ พื้นที่หน้าบ้าน ตอนเย็นๆก็ ก็จะมีคนเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายนะคะ อันนี้หน้าบ้าน อันนี้บ้านของแฟนค่ะ ก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านไม่ใหญ่นะคะ ถ้าอยู่ก็ พ่อแม่ลูกสองคนนี้ก็อยู่ได้ เป็นบ้านไม่ใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยวจะพา ไปดูผักข้างบ้านที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ก็ พอได้กินบ้างค่ะ อันนี้บ้านเพื่อนบ้าน อันนี้บริเวณข้างบ้านก็กว้างนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ อันนี้บ้านของเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ เขาเก็บของเก็บเครื่อง ตัดหญ้าอะไรนะคะ ที่มีรั้วเพราะว่าเขามีสุนัขนะคะเนี่ย อันนี้รั้วของเพื่อนบ้านที่เขาทำทำขึ้นค่ะ มาดูผักที่ปลูกค่ะ อันนี้เพาะ ต้นมะละกอไว้นะคะ เพิ่งขึ้นค่ะ เพิ่งขึ้น อันนี้ต้นมะละกอ หน้าหนาว แฟนบอกว่าน่าจะได้ย้ายเข้าไปปลูก ในบ้านนะคะ เพราะว่ามันจะตาย อันนี้ต้น ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ลืม ลืมค่ะว่าตัวเองปลูกอะไร อันนี้ต้นกระเทียมค่ะ ต้นกระเทียม อันนี้ต้นอ่า ต้นผักแพรวนะคะ ต้นผักแพรว อันนี้ผักชีค่ะ ย้ายไปปลูกบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้ต้นผักแพรวค่ะ ซื้ออผักแพรวมาจากร้านเอเชียนะคะ แล้วก็เอาเอาก้านมันมาชำขึ้นค่ะ ต้นผักแพรว อันนี้ใบแมงลักนะคะ เพิ่งปลูก เริ่มปลูก หน้าหนาวก็กะว่าต้องได้เอาเข้าในบ้านค่ะ อันนี้ต้นผักขยงค่ะ ต้นผักขยง ขยงเนาะ ต้นผักขยงซื้อ อ่าผักขยงมาจากร้านไทยมาแกงหน่อไม้แล้วที่เหลือเป็น เป็นก้านมันเอามาชำมันก็ขึ้นนะคะ อันนี้ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ ต้นผัก ใบแมงลักค่ะ ขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ของแฟน อันนี้ต้นอะไรไม่รู้แกบอกอยู่ลืม หลังบ้านก็กว้างค่ะ สามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะคะ นี่อันนี้หมาของเพื่อนบ้านค่ะ อันนี้ก็ ใบแมงลักนะคะ อันนี้เอ่อบีทรูทแฟนนน่าจะใช่นะคะ แฟนบอก ทักทายเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้เอ่อ radish เอ่อ โอ้ยภาษาไทยเอ่อ โอ้หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้า แล้วอันนี้ก็ ปลูกแล้วย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ แต่ก็ลืมชื่อ ลืมว่ามันเป็นผักอะไรค่ะ ต้องรอให้มันโตก่อน ให้มันโต อันนี้ผักชีค่ะ ย้ายมาจากกระถาง อันนี้ผักชี อันนี้ต้องรอให้มันโตก่อนว่า อืม มันเป็นผักอะไรนะคะจำไม่ได้ อันนี้ย้ายมาจาก อ่า หว่านไว้แล้วก็ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ ขึ้นแล้วค่ะ โตแล้ว เหมือนผักคะน้าแต่มันไม่ใช่นะคะ ต้องรอให้มัน โตกว่านี้ก่อน ลืมค่ะ ที่ปลูกอันนี้แฟนสั่งมาจากออนไลน์นะคะ ความกว้างความยาวไม่รู้เท่าไหร่ แต่ประมาณพันห้าร้อยบาท แล้วก็ดินที่ที่อยู่ในกระถางที่อยู่ในแปลงนี้นะคะ ก็ซื้อประมาณหกร้อยบาท ยี่สิบดอลลาร์ประมาณหกร้อยบาท อืม ค่อนข้างแพงค่ะ อืม อ่า แล้วก็อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ย้ายมาจากกอนู้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ต้นพริกค่ะ อันนี้ต้นพริกที่ ที่หว่านไว้ พอมันโตได้ก็เริ่มทยอย ทยอยอ่ะ ไปปลูก ทยอยไปปลูกที่ใหม่นะคะ อันนี้ก็ผักชีค่ะ อันนี้ต้นพริกค่ะที่ทยอยย้ายมา ย้ายมาปลูกนะคะ ต้นพริกแล้วก็ต้น ใบแมงลัก อันนี้คือก้านแมงลักที่ว่ากินเสร็จแล้วก็เอามาชำดูว่าไม่รู้มันจะขึ้นไหม อันนี้ก็หัวละพาค่ะ มาดูแปลงนี้นะคะ อันนี้ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี้ก็คือ กินเหลือรากมันเหลือ ต้นมันเหลือแล้วก็เอามาชำแล้วมันก็ขึ้นนะคะ ก็ได้กินค่ะ อันนี้ใบกะเพราฝรั่ง อันนี้ต้นพริก ใบโหระพานะคะ แล้วก็ต้นผักแพรวอีกค่ะ ก้านกินแล้วก้านเหลือ เอามาชำแล้วขึ้นค่ะ อันนี้ปลูกเป็นแปลงแล้วย้ายไปบางส่วนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผักอะไร ต้องรอให้มันโตก่อน แต่ไอ้สามต้นทางนู้นก็คือผักสลัดนี้รู้แน่นอนค่ะ อันนี้ ใบโหระพาค่ะงามมาก ยิ่งเด็ดยิ่งขึ้นค่ะใบโหระพา อันนี้ต้นต้นพริกค่ะ ต้นพริก เป็นลูกอยู่นะ เป็นลูกอยู่นะคะ Pepper พริกพริกหวานนะคะ อันนี้ลองเด็ดไปกินแล้วมันหวาน ขึ้นเยอะอยู่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นค่ะ โตแล้ว นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อืม น่าจะไม่รอดนะ อันนี้ เดี๋ยวถ้ามันตายก็จะถอนทิ้งนะคะ อันนี้ อันนี้ก็แรดิสหัวไชเท้าค่ะ แล้วแฟนก็เป็นคนชอบกินอะ ซุปนะคะ ซุปที่ใส่หัวไชเท้า แกก็เลยให้ให้ปลูกเยอะหน่อย อันนี้ก็ผักเริ่มโตก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าเป็นผักอะไรต้องรอให้มันโตก่อน เพราะว่าทิ้งถุงมันไม่รู้ <laughs> กันค่ะปลูก ยังไม่ทันถอนหญ้าเลยนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไร แล้วก็ขึ้นปนกับหญ้า ก็ไม่กล้าถอนค่ะ ต้องรอให้ มันโตกว่านี้ก่อน ว่ามันเป็นผักอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน นี่คือสวนผักของฉันนะคะ ที่กินบ่อยที่สุดก็คือโหระพาค่ะ กินบ่อยมาก แล้วมันยิ่งตัดแล้วมันก็ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้นหอม แบบว่า สวยมาก ยิ่งตัดก็ยิ่งขึ้น กะเพราฝรั่งเหมือนกันค่ะ มาก วันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นต้นผักนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ วันนี้อากาศดีออกเย็นๆนะคะ หน้าบ้านค่ะ อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ข้างบ้าน ปลูกไว้ แฟนปลูกไว้ก่อนที่จะมานะคะ ก็ได้แค่นี้ไม่ไม่ไม่โตขึ้นเลย ไม่รู้จะทำยังไง จบการรีวิวสวนผักค่ะ วันนี้ ต้อง ต้องปลูกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแบบผักไทยจะมีราคาแบบแพงมาก ถ้ากินแล้วก็กินทุกวันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ติดตามสาวภูไทยสะใภ้อเมริกาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ